สวัสดีค่ะ มาพ้อกับป้อมซ่าคือเก่าจ้าพี่น้องมื้อนี้ป้อมซ่าสิเอ่อมีต้นไม้ดีๆมาแนะนำให้พี่น้องจ้าพี่น้องถ้าเกิดว่าผู้ใดแบบว่ายังบ่มีต้นไม้ต้นนี้ก็ยังป้อมซ่ามีสมควรจะมีนะ ในบ้านสมควรจะมีในบ้านไว้สักต้นหนึ่งเพราะว่าอะไรเพราะว่าต้นไม้ต้นเนี้ยเป็นต้นไม้ที่แบบว่ากวักมรกต มันชื่อกวักมรกวักมรกตถ้าเกิดภาษาอังกฤษเขาเอิ้น Zz plant อ่าต้นไม้ต้นเนี้ยป้อมซ่าแนะนำย้อนหยังย้อนว่าหยังว่าติอ่าสำหรับผู้ใดที่แบบว่าเลี้ยงต้นไม้บ่ค่อยเก่งเนาะจ้ะพี่น้องอันนี้แนะนำ แนะนำเลยสำหรับใครที่เลี้ยงต้นไม้ไม่ค่อยเก่งแล้วก็ เอ่อการเลี้ยงนี่การเลี้ยงเขานี่ง่ายง่ายมาก ง่ายสำหรับผู้ใดที่เป็นมือใหม่สมควรจะมีไว้สักต้นหนึ่งจ้ะกวักมรกตถ้าตาม ความเชื่อเขาก็ถือว่าอ่าสามารถกวักเงินกวักทองอ่านำโชคลาภมาให้ถ้าเกิดว่าเขาออกดอกสำหรับกวักมรกตนี่ ถ้าตามความเชื่อเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเมื่อใดที่เฮาเลี้ยงจนเขามีดอกนะเฮาเขาเฮาเฮาสิได้โชคก้อนใหญ่จ้ะพี่น้องอันนั้นก็เป็นความเชื่อเนาะแต่ว่า ถ้าเอาจริงๆแล้วถ้าตามที่ป้อมซ่าเคยเลี้ยงมา ก็บ่เคยได้ดอกจักเทื่อจ้ะพี่น้องเขามีดอกนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเอ่อเลี้ยงไปดีๆอาจสิมีดอกก็ได้แต่ว่าตามเท่าที่เลี้ยงมา บ่เคยได้เห็นดอกเขาเลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามีคนที่เขาแบบว่าเลี้ยงเนาะเห็นดอกเขาก็ถือว่าเขาก็บอกว่าตอนที่เอ่อกวักมรกตออกดอกก็ถือว่าเขาก็ได้โชคลาภคือกันจ้ะแต่อันนี้ก็เป็นความเชื่อ แต่อ่าหลายกว่าความเชื่อคือประโยชน์ของกวักมรกตนอกจากสิให้ความสวยงามเลี้ยงง่าย เลี้ยงง่ายขยายพันธุ์ก็ง่ายแล้วเขายังเป็นไม้ฟอกอากาศได้ดีอีกชนิดหนึ่งจ้ะ อ่าเป็นไม้ที่แบบว่าอ่าคายออกซิเจนออกมาเนาะตอนกลางคืนเนาะถ้าเกิดว่าผู้ใดบ่มีก็สมควรสิมีไว้กวักมรกตเลี้ยงแบบใด เลี้ยงบ่ยากจ้ะพี่น้องเอ่อเอ่อมีอยู่สามอย่างคือกันน้ำแสงแดด สามอย่างนี่คือเลี้ยงง่ายๆอ่าน้ำเขาบ่ต้องการน้ำที่แบบว่าแฉะจนเกินไปน้ำถ้าเกิดว่าอ่า อ่าถ้าเกิดว่าพื้นที่ที่ ร้อนมากเกินไปอาจสิรดอาทิตย์ละครั้ง ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเอ่อจังจังป้อมซ่านี่ก็บ่ค่อยได้รดอาจจะแบบว่า เอ่ออาทิตย์กว่าๆก็รดครั้งหนึ่งก็ได้จ้ะเพราะว่ามันบ่ค่อยได้มันบ่ค่อยร้อนจ้ะอยู่อยู่สมมุติอยู่นอร์เวย์นะจ้ะแต่พื้นที่ตรงใดที่แบบว่ามันร้อนแล้วก็เกิดว่าเราลืมรดไปจั่งซี้นะอาสองอาทิตย์อาจจะรดครั้งหนึ่งก็อาจสิอาจสิได้อยู่บ่มีปัญหาเพราะว่าเขาเป็นไม้ที่ค่อนข้างทนแล้งแล้วก็เป็นไม้อวบน้ำ เอ่อสังเกตลำต้นเขาจ้ะพี่น้อง มันจะเป็นใบเขาก็สีเขียวลำต้นนี่สีอวบน้ำเพราะฉะนั้นแล้วไม้ไม้อวบน้ำถ้าเว้าถึงไม้อวบน้ำ หลายชนิดคือสามารถทนแล้งได้ ประเภทของไม้อวบน้ำนะเขาสามารถอยู่อยู่อยู่ได้นานถ้าไม่มีน้ำเพราะฉะนั้นแล้วก็ง่ายสำหรับการการเลี้ยงแล้วก็หรือสำหรับใครที่บ่มีเวลาในการดูแลหรือการรดน้ำต้นไม้ก็ป้อมซ่าขอแนะนำกวักมรกตอีกต้นหนึ่งเอาไว้ในบ้านถ้าเกิดว่าผู้ใดอยากมีเนาะอ่าน้ำผ่านไปแล้วอ่าการรดน้ำก็บ่ต้องรดจนแฉะจนเกินไป รดพอประมาณถ้าเกิดว่าผู้ใดมีกระถางอันนี้ของของป้อมซ่ากระถางใหญ่ที่บ่มีรูผ่านก้นถ้าเกิดว่ามีผู้ใดผู้ใดที่มีกระถางที่น้ำมันผ่านอัน ก้นใดก็คือรดจนน้ำมันไหลผ่านออกแล้วก็ค่อยค่อยหยุดรดอ่าสอง อ่าแสง แสงสามารถอยู่ได้ อยู่ได้แสงค่อนข้างเต็มแต่ก็แต่ก็บ่เขาเขาบ่จำเป็นต้องอยู่อยู่แสงที่แสงจ้าตลอดทั้งวันเขาสามารถอยู่ได้ในที่มืดแล้วก็ที่สว่างแสงรำไรเล็กน้อยจ้ะเดี๋ยวป้อมซ่าสิเอารูปให้เบิ่งอันตรงที่ป้อมซ่าตั้งไว้นะมันมันอยู่แสงแบบใดแล้วเขาก็สามารถออกออกหน่อได้ดีตรงที่ป้อมซ่าตั้งไว้นี่นะแสงแค่ผ่านแบบผ่านมาหน้าต่างแค่นิดเดียวเองกะกะเขาออกหน่อได้ตอนแรกที่ป้อมซ่าซื้อมามีอยู่ประมาณประมาณสี่ก้านสี่ก้านของอันนี้พอเลี้ยงไปเลี้ยงมาขึ้นหลายก้านหนึ่งหน่อกำลังเกิดใหม่นี่หน่อกำลังเกิดใหม่ สอง สามสี่หน่อจ้ะพี่น้อง ก็เขาสิเป็นแตกเอ่อตามจริงแล้วกวักมรกตเขาเป็นไม้หัว ไม้หัวแล้วเขาสิแตกออกแตกหัวออกจ้ะอ่าน้ำผ่านไปเอ่อ เอ่อน้ำแสง แสงเอ่อบ่ต้องบ่ต้องเอาแสงที่แบบว่าเอ่อแสงจัดจนเกินไปเขาก็สามารถอยู่ได้ น้ำแสงดิน ดินก็คือแบบว่าเอาดินที่แบบว่าเอ่อดินไม่เอาดินที่แบบอุ้มน้ำมากจนเกินไปเอาดินที่แบบว่าร่วนซุยในจักหน่อยคือน้ำผ่านอ่าน้ำผ่านได้แบบสะดวกสบายเพราะว่าเขาบ่เขาเขาบ่มักดินที่แฉะจนเกินไปเพราะว่าเขาถ้าเขาบ่รดน้ำ บ่รดน้ำนานๆดินแห้งๆนี่เขาก็สามารถอยู่ได้เขาจะบ่บ่เหี่ยวเพราะว่าอ่าเขาเขาเป็นลำต้นที่เป็นไม้อวบน้ำนะจ๊ะพี่น้อง อ่ากวักมรกตก็เลยป้อมซ่าก็เลยอยากเอามาแนะนำให้พี่น้องถ้าเกิดว่าผู้ใดบ่มีก็อ่าไปซื้อหามา อ่าไว้จักต้นในบ้านเพื่อเพิ่มความสวยงามเนาะการขยายพันธุ์ก็บ่ยาก การการขยายพันธุ์ก็อ่าเฮาเด็ดใบเนาะจ้ะ เด็ดใบนี้เด็ดใบนี้ออกแล้วก็ไปเสียบอ่าลงในดิน หรือ อ่าเฮาสิตัดก้าน ตัดก้านตรงนี้ออกไปไปชำลงดินหรือสิเฮาสิเอาเอาใส่อันอ่าแก้วน้ำไว้ก่อนจนกว่าเขาสิเกิดรากแล้วเฮาก็เอาไปปลูกได้ต่อจ้ะถ้าเกิดว่าผู้ใดบ่มีเวลาก็ชำลงในน้ำก่อนรอจนกว่าเขาจะเกิดราก แล้วค่อยเอาไปปลูก ก็วิธีง่ายๆในการขยายพันธุ์หรือถ้าผู้ใดแบบว่าสิเปลี่ยนกระถางสิเปลี่ยนกระถางอย่างนี้มันก็สิเหมือนมีมีมีหลายหัวหลายกอหลายแง่งเฮาก็สามารถแบ่งแง่งนั้นออกมาที่มันติดรากอยู่แล้วเอาไปปลูกได้เลยมันเป็นวิธีที่แบบว่าบ่ยุ่งยากจ้ะพี่น้อง เอ่อซื้อหาได้ง่ายตามตามร้านขายดอกไม้ทั่วไป กวักมรกตเป็นเป็นอีกต้นไม้หนึ่งที่ป้อมซ่าถือว่า น่าเลี้ยง เพราะว่าบ่ต้องใช้เวลาในการดูแลให้ยุ่งยากแล้วก็บ่มีเพลี้ยบ่มี แมลงมาก่อกวนเขานะจ๊ะแต่ที่สำคัญคืออย่ารดน้ำแฉะจนเกินไป เพราะว่า มันสิเฮ็ดให้รากของกวักมรกตเฮานี่เฮานี่เน่าเพราะว่าเขาไม่ชอบน้ำที่แฉะจนเกินไป เพราะฉะนั้นแล้วป้อมซ่าก็เลยมาแนะนำต้นกวักมรกต ที่ป้อมซ่ามีอยากให้เพื่อนๆได้มีคือกันเนาะแบบว่าเออเลี้ยงไว้เลี้ยงง่ายสำหรับผู้ใดที่แบบว่าบ่ค่อย ใส่ใจดูแลปานใดหรือบ่มีเวลาก็แนะนำกวักมรกตให้ติดไว้ในบ้านจักต้นหนึ่งเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้อมซ่าแหน่จ้าหรือว่ามีความคิดเห็นอีหยังในการที่ป้อมซ่าเฮ็ดคลิป หรือว่าอ่าอยากให้พัฒนาอีหยังก็ คอมเมนต์ไว้ได้จ้าเดี๋ยวป้อมซ่าก็สิพยายามพัฒนาคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมให้มันดีๆขึ้นเรื่อยๆเนาะจ้าพี่น้อง คลิปนี้ป้อมซ่าขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีค่ะ